ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องฝนมีรถนะคะ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะคะพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์มาได้สอบถามได้ใครที่หารถเก๋งนะคะ ตอนนี้วันนี้ตอนนี้น้องฝนมีเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ มองหาคันไหนอยู่สนใจรุ่นไหนก็ inbox สอบถามกันได้นะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ ออกรถกับน้องฝนเพียง 999 นะคะค่ะฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะพี่ๆพี่คนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรหาน้องฝนเบอร์นี้ได้ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามน้องฝนไปชมรถที่เข้ามาใหม่กันเลยอ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่รถเข้ามาใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ สุราษฎร์ธานีของเรานะจ๊ะ นี่เลยค่ะพี่ เข้ามาก็พูดคุยกันได้นะจ๊ะ สอบถามกันได้นะคะ นี่ค่ะคันนี้เลยนะคะ เจ้า ฮอนด้า Civic นะจ๊ะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆคันนี้เลยนะคะ สีสวยสีหายาก นานๆเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้น้ำฝนจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic นะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะจ๊ะ รีบตัดสินใจนะคะ ออกรถกับน้ำฝนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ๆประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อ่ะ สักครู่นะจ๊ะ คันนี้นะจ๊ะ เจ้า Honda Civic 1.8 EL ปี 2020 นะคะ ไมล์แค่ 120,000 เอง ราคา 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยราคาเบาๆนะคะ คันนี้เนาะใครที่หาเจ้า Honda Civic นะคะ 1.8 EL ปี 2020 สีเทาดำคันนี้เลยนะคะพี่ สีสวยสีหายากนานๆเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะ นานๆจริงๆนะคะพี่ กว่าจะเข้ามานะคะ นานมาก ปกติจะมีสีบรอนซ์นะคะ วันนี้ก็จัดสีเทาดำมาให้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ต้องดูไลฟ์นี้ให้จบนะคะ วันนี้นะคะ ต้องมาดูรถคันนี้กันเลย ยังไม่ได้ล้างนะคะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะ น้องเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาด น้องฝนจะให้พี่ๆดูรถแบบเดิมๆนะคะ รถแบบเดิมๆนะคะ อ่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจเนาะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะหารถทรงสปอร์ตสุดหรูฟังก์ชันแน่นออปชั่นเพียบต้องมาดูไลฟ์นี้นะจ๊ะพี่ๆต้องมาดูคลิปนี้นะจ๊ะ อ่ะ คันนี้ปี 2020 นะคะนี่ โฉมหน้าสวยๆหล่อๆเท่ๆนะจ๊ะนี่เลยค่ะพี่ๆ Honda นะจ๊ะ Minor Change เนาะมีกระจังหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาด มีไฟตัดหมอกมาให้คาดด้วยโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะ ใช้งานได้ปกติเปิดใช้งานได้นะจ๊ะพี่ๆ นี่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ออกรถกับน้องฝนไม่ยุ่งยากเลยนะคะพี่ๆประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้นะจ๊ะประวัติดีฟรีดาวน์ได้เอกสารไม่ยุ่งยากขึ้นอยู่กับเอกสารและแหล่งที่มาของลูกค้าเลยค่ะพี่ๆ ปะท่าดาวนะคะ เงินดาวนะคะ ถ้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ นี่ยางหนาๆใช้งานกันมาเลยค่ะพี่10 ปี 20 ปีนะคะ ระยะยาวเนาะใช้ได้ปกติเลยนะจ๊ะ อ่ะ นี่กล้องมาให้เรียบร้อยที่กระจกมองข้างนะคะ เป็น Honda Lane Watch นะคะ เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ที่จอด้านหน้าตรงนู้นนะคะ ก็จะเห็นนะคะ เห็นด้านหลังเนาะนี่ก็นี่เป็นกล้องนะคะพี่ๆใช้งานได้ปกตินะคะ เป็น Honda Lane Watch นะจ๊ะ ประตูมือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เปิดปิดได้ด้วย Smart Keyless นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ อ่ะเดี๋ยวน้ำฝนพาเวียนดูรอบคันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเนาะ เรามาเวียนดูรอบคันก่อนว่ารถคันนี้สวยไหมนะคะ มีปัญหาตรงไหนบ้างนะคะ พี่ๆได้มั่นใจว่าออกรถกับน้ำฝนไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้เช็คศูนย์ได้นะจ๊ะพี่ๆอ่ะ ด้านหลังนะคะ Civic มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีสัญลักษณ์ Honda นะจ๊ะ เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ นี่น้องฝนชอบอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic นะคะ ของเขาจะมีรูปทรงตัว C นะคะ ไฟด้านหลังเป็นรูปทรงตัว C นะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่าคันนี้เป็นเจ้า Honda Civic อย่างแท้แน่นอนนะคะ ขับตามหลังก็รู้เลยว่าเป็น Civic นะคะ ตอนนี้นะคะ Civic ก็จะมีโฉมหน้าใหม่แล้วเนาะเป็นโฉมหน้า Minor Change นะคะ เป็นตัวแบบใหม่ขึ้นมานะ พี่ๆคนไหนที่ชอบแบบโฉมหน้าเก่าหรืออยากได้แบบเก่าอยากผ่อนไม่หนักนะคะน้องฝนก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ หรือว่าไม่ชอบคันนี้อยากดูคันอื่นของน้องฝนก็มีนะคะ มีหลายคันนะคะที่เข้ามาเนาะ มีหลายคันนะคะพี่ที่เข้ามานะคะ ชอบแบบไหนสเปคอะไรก็บอกกันได้เลยนะคะ พี่แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเวียนดูรอบคันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะจ๊ะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจเนาะรถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดสวยขนาดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวน้องฝนเอาไปล้างให้ไปทำความสะอาดให้จะสวยขนาดไหนนะพี่ๆ ซูมให้ดูกันแบบชัดๆนี่ เห็นไหมเอ่ยรถสวยไม่มีร่องไม่มีรอยนะจ๊ะพี่ๆไม่มีร่องไม่มีรอยสวยมากๆนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สนใจคันไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสนใจคันไหนก็สอบถามมันได้วันนี้ฝนพามาดูในส่วนของเจ้า Honda Civic นะคะ 1.8 EL นะคะ ปี 2020 คันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดรถยังไม่ได้ล้างพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจเนาะอย่าเพิ่งตกใจนะคะให้ดูว่ารถสภาพเพิ่งเข้ามาสภาพแบบไหนสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกตินะคะ นี่จ้ะ คอนโทรลด้านหน้าสภาพสวยงามนะคะ สภาพสวยงามนะจ๊ะหน้าจอสัมผัสนะจ๊ะพี่ๆหน้าจอสัมผัสเนาะใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆเพดานนะคะ ก็สภาพสวยงามนะคะพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ รถยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวเอาไปล้างให้นะคะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้เนาะอย่าตกใจนะคะ <laughs> ตกใจว่าทำไมรถที่นี่ สภาพย่ำแย่แบบนี้ไม่ใช่เนาะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้าง ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะเอาน้ำฝนให้ดูโครงสร้างหลักกันก่อนนะคะพี่ๆเรามาดูโครงสร้างหลักกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆไม่มีการชนมาอย่างแน่นอน พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาอยู่นะ ที่ใครหารถสปอร์ตสุดหรูนะคะมีใครหารถสปอร์ตสุดหรูห้ามพลาดกันเลยนะคะจับเจ้า Honda Civic นะจ๊ะ 1.8 EL คันนี้เลยนะคะ ปี 2020 1.8 EL คันนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะพี่ น้องฝนไม่ได้พูดเล่นนะเพราะรถคันนี้สภาพสวยจริง รถสภาพสวยจริงนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ตัดสินใจออกรถกับน้องฝนได้เลยนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 0810932445 ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าอยากจะซื้ออยากจะสอบถาม ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ถ้าน้องฝนพูดเร็วเกินไปแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลยน้องฝนพูดช้าๆหน่อยพี่ฟังไม่ทันพี่อยากดูตรงนู้นพี่อยากดูตรงนี้ พี่แจ้งน้องฝนได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนให้ดูทุกจุด ทุกมุมของตัวรถเลยเนาะ อ่ะใครสนใจเจ้า Honda Civic 1.8 EL ปี 2020 ราคา 589,000 บาทคันนี้ สีเทาดำคันนี้ มีใครสนใจไหมคะ สนใจก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีใครสนใจแจ้งน้องฝนได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีใครสนใจคันนี้สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ ก่อนอื่นน้องฝนจะให้ดูจุดหลักๆของการซื้อรถก่อนเนาะ เราก็ต้องดูเม็ดอาร์ตนะคะพี่ๆเราก็ต้องดูเม็ดอาร์ตเนาะ สำคัญมากเลยนะคะเม็ดอาร์ตเนาะว่าเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะเรียงตัวกันได้อย่างสวยงามไหมมีร่องรอยการชนมาไหมนะคะสำคัญมากๆของการซื้อรถเนาะน้องฝนขายรถมือสองนะคะเกรด A นะคะเราขายรถสวยรถเกรด A ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมั่นใจได้ค่ะพี่ๆรถของน้องฝนพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้2ปี 10,000 กิโลนะจ๊ะอ่ะ เม็ดอาร์ตด้านหน้าสวยงามเหมือนด้านหลังไหม สวยงามนะจ๊ะพี่ๆสวยงามนะจ๊ะนี่เลยค่ะ สวยงามนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆไม่ผิดหวังนะคะออกรถกับน้องฝนไม่ผิดหวังจริงๆนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะน้องฝนให้ดูห้องเครื่องสักครู่นะคะใครอยากดูห้องเครื่องแจ้งได้เนาะเดี๋ยวน้องฝนเปิดห้องเครื่องให้แป๊บหนึ่ง พูดคุยกันได้นะคะพูดคุยกันได้เนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะหนักไหม เอาหาไม่เจออะ พี่ๆแป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ตรงไหนอะ ไหนเนาะ เอานี่ โอ้ย หาบ่เจอ โอ้ย นี่ค่ะพี่ๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเค นี่เลยค่ะพี่ๆห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอาดเครื่องเดิมโรงงานเครื่องเดิมป้ายแดงยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะดูได้เลยค่ะพี่ๆสังเกตได้เลยว่า ชัดเจนมากจุดแต้มสีเดิมตัวน็อตเดิมโรงงานนะคะนี่ค่ะจุดแต้มสีเดิมตัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะพี่ๆไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะสวัสดีจ้าพี่อสูรน้อยไม่ได้เจอน้องฝนนานมากเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะพี่สบายดีไหมเอ่ย เป็นยังไงบ้างจ๊ะ พี่ๆนี่เลยค่ะ ไม่มีการทำเครื่องไม่มีการยกเครื่องมาแต่อย่างใดเครื่องเดิมโรงงานเครื่องเดิมป้ายแดงก่อนออกรถจะมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า30จุดและมีบริษัทนอก <laughs> จุกรูสวัสดีค่ะสบายดีไหมสวัสดีไหมเอ่ย <laughs> ลูกค้านะคะลูกค้าเก่านะคะสบายดีไหมจ๊ะพี่เป็นไงบ้าง ขอบคุณสำหรับติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสบายดีเจ้าโอ้ <laughs> มาเที่ยวบ้านดอนบ้างพี่มาเที่ยวบ้านดอนบ้างมาหาน้องฝนบ้างนะ ทักทายกันได้นะจ๊ะพี่ๆทักทายกันได้พูดคุยได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยไม่สนใจรถแต่ว่าอยากจะพูดคุยก็สอบถามกันได้เลยนะจ๊ะไม่ได้ขายรถอย่างเดียวเนาะสามารถสอบถามได้พูดคุยได้นะจ๊ะอ่ะ ใครอยากดูตรงไหนส่วนไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆนี่เลยจ้าคานด้านซ้ายสภาพสวยงามนะจ๊ะไม่มีปัญหาไม่มีการชนซ้ายมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ รถรอน้องฝนซื้อรอน้องฝนนานสิ <laughs> ปังไม่ไหวปังไม่ไหว ปังมากๆนะคะ เออ เอากะละเมสมุยไหม <laughs> ขอบคุณครับมาเที่ยวบ้านดอนเลยพี่มาเที่ยวบ้านดอนเลย ถ้าขึ้นมาโทรมานะถ้าขึ้นมาโทรมาได้เลย <laughs> แวะมาเลยแวะมาเลยค่ะ อยากไปเที่ยวเกาะสมุยแต่ว่าไม่ได้ไปนานมาก ไม่เคยไปนานมากแล้วอ่ะเกาะสมุย อ่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆ สภาพรถสวยงามนะจ๊ะพี่สภาพรถสวยงามนะคะทั้งคานหน้าคานซ้ายนะคะรับประกันเลยว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ 100% โอเคได้จ้าเจอกันค่ะมาเที่ยวก็โทรมาได้เลยนะคะแวะมาเยี่ยมน้องบ้างนะน้องไม่ได้ไปไหนเลย ขายรถอย่างเดียวหายอดอย่างเดียวเลย ได้เดี๋ยวถ้าน้องไปเดี๋ยวน้องทักไปค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยนะจ๊ะโอเคใครสนใจเจ้า ฮอนด้า ซีวิค คันนี้เนาะก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ 081-093-2445 นะจ๊ะ 081-093-2445 ติดต่อมาได้เนาะเดี๋ยวให้ดูตัวน็อต นี่ค่ะพี่ๆตัวน็อตเดิมนะคะโรงงานไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยค่ะตัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะพี่ๆนี่ฝากระโปรงเนาะเอาฝั่งนี้บ้าง ตัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะพี่ๆตัวน็อตเดิมเนาะรับประกันว่าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะฝากระโปรงนะคะนี่ฝากระโปรงไม่ได้ สะดุดอ๋อเดี๋ยวน้องเปลี่ยนเน็ตก่อน น้องเปลี่ยนเน็ตโอเค หายยัง หายน้องน่าจะเป็นที่เน็ตอะ เน็ตมันไม่ค่อยดีเลย โอเคพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะก็ติดต่อน้องได้เลยนะคะสอบถามกันได้เนาะมีประวัติไม่มีประวัติก็ปรึกษากันได้นะจ๊ะ สนใจก็โทรหาน้องฝนเลยนะคะ 081-093-2445 นะคะ 081-093-2445 นะคะโทรมาได้เลยนะคะเบอร์นี้เนาะเดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงนิดนึงนะจ๊ะ โอเคพี่ๆคนไหนสนใจก็โทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ